สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับ ของยี่ห้อ Kawa รุ่น M แปด S นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นต่อยอดจากเจ้าตัว เอ็ม แปด นะครับ มาพร้อมกับกล่องชาร์จนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ก็คือเวลาเราเก็บหูฟังเข้าไปในกล่องเนี่ย ตัวกล่องชาร์จตัวนี้นะครับ ก็จะชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังนะครับ เรียกได้ว่าเราใช้ไปปุ๊บเนี่ยแบตหมดนะครับ เก็บหูฟังเข้ามาในกล่อง แล้วกล่องก็จะชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังของเรานะครับ เรียกได้ว่าใช้ไปชาร์จไปนะครับ อยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกล่องชาร์จของเจ้าตัว M แปด S นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็น Input นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ หรือว่าพอร์ตของมือถือ Android ทั่วไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ธรรมดานะครับ กล่องตัวนี้นะครับยังทำหน้าที่เป็น power bank ชั่วคราวนะครับ สามารถชาร์จแบตให้กับโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะครับ ในกรณีที่แบตหมดนะครับ นี่นะครับก็เป็นหน้าตากล่องของเจ้าตัว เอ็ม แปด S นะครับ อันนี้นะครับก็มีขนาดเล็กพอสมควรนะครับ สามารถพกใส่กระเป๋าข้างหน้าได้นะครับ สมมติว่าลูกค้าที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตนะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ใส่ที่กระเป๋าข้างหน้าได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นกล่อง เดี๋ยวมาดูหน้าตาหูฟังกันนะครับ อ่า เจ้าตัว เอ็ม แปด S นะครับ ตัวนี้จะหน้าตาเหมือน เอ็ม แปด เลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ เสียงนะครับจะดังขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือเวลาคุยโทรศัพท์เนี่ย เสียงจะดังกว่าเจ้าตัว เอ็ม แปด นะครับ เพราะว่ามีการอัปเกรดตัวลำโพงใหม่นะครับ แล้วก็ชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ย ก็คือรุ่น เอ็ม แปด เนี่ย เวลาใช้งานคุยโทรศัพท์เนี่ย จะคุยได้ต่อเนื่องประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ สามารถคุยต่อเนื่องได้สูงสุดถึง สิบหก ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เสียงก็ยังดังชัดเจนกว่าอีกด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ ใช้สำหรับกดเปิดปิดนะครับ ใช้สำหรับกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนปลาย ตรงปลายเนี่ยก็จะเป็นก้านไมค์นะครับ รุ่นนี้นะครับเวลาใช้งานเนี่ยก็จะใช้งานแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาใช้เนี่ยตัวไมค์เนี่ยมันอยู่ที่ปลายก้านแล้วมันก็จ่อที่ปากเรานะครับ ทำให้เวลาคุยเนี่ยให้เสียงที่ดังชัดเหมือนกับคุยโทรศัพท์ธรรมดาเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับที่เกี่ยวหูอันนี้นะครับ ก็ใช้ในกรณีที่เวลาใส่ๆไปแล้วเรากลัวหลุดเนี่ยเราก็ใส่ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับก็ใช้ได้ทั้งข้างซ้ายและก็ข้างขวานะครับ ตัวเกี่ยวหูตรงนี้นะครับก็เป็นแบบนุ่มนะครับ อ่า ไม่เจ็บหูนะครับ ใส่นานๆแล้วไม่เจ็บหูนะครับ ก็สามารถสลับใส่ได้นะครับ ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ ตัวกล่องชาร์จนี่นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ แปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามารถชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งเลยทีเดียวนะครับ เวลาใช้งานชาร์จเนี่ยก็นี่นะครับ วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับของเจ้าตัวกล่องชาร์จของเรานะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถพกใส่กระเป๋านะครับ ออกไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่า หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ กินพลังงานน้อยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อได้รวดเร็วกว่าเดิมนะครับ รุ่นนี้นะครับ เวลาดูหนังดู YouTube นะครับ เสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ delay อีกด้วยนะครับ อ่า เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัว M แปด S นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดตัวใหม่ของเจ้าตัว เอ็ม แปด นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ ก็สามารถชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังผ่านทางสายชาร์จก็ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า หรือว่าชาร์จในกล่องก็ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ Line แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจใน Facebook ของผมได้เลยนะครับ ก็จะมีสินค้าให้ดูมากมายเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ